พระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้านภาจรจำรัสศรี ภัทรวดีราชธิดา ทรงเป็นพระราชธิดาลำดับที่ 44 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ประสูติแต่พระวิมาดาเธอ กรมพระสุทธาสินีนาถ ปิยมหาราชปดิวรัดดา พระองค์ทรงประสูติเมื่อวันจันทร์ขึ้น 11 ค่ำเดือน 6 ปีวอก ตรงกับวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2427 เมื่อแรกประสูติทรงมีพระนามว่า พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าเขจรจำรัส แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมิทรงโปรด จึงพระราชทานพระนามใหม่ว่า พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้านภาจรจำรัสศรี พระองค์ทรงมีพระเชษฐาและพระขนิษฐาร่วมพระชนนีอีก3พระองค์คือ 1. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ายุคลทิคัมพร กรมหลวงลพบุรีราเมศ ต้นราชสกุลยุคล 2. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ามาลินีนพดารา สิรินิภาพัณณวดี กรมขุนศรีสัชนาลัยสุรกัญญา และ 3. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้านิภานภดล วิมลประภาวดี กรมขุนอู่ทองเขตขัตติยนารี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2431 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาพระราชโอรสและพระราชธิดาที่ประสูติแต่พระอัครชายาเธอขึ้นเป็นเจ้าฟ้า พระองค์เจ้านภาจรจำรัสศรี จึงมีพระอิสริยยศเป็น พระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้านภาจรจำรัสศรี ภัทรวดีราชธิดา พระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้านภาจรจำรัสศรี ภัทรวดีราชธิดา ทรงพระประชวรเป็นไข้ ตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2432 โดยพระอาการทรงและทรุดเรื่อยมา จนกระทั่งสิ้นพระชนม์ในวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2432 เวลาเช้า 5 โมงเศษ สิริพระชันษา 5 ปี 18 วัน พระศพประดิษฐานในหอธรรมสังเวช และทรงโปรดเกล้าให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามมกุฎราชกุมาร เสด็จแทนพระองค์ไปทอดผ้าสดับปกรณ์ และมีพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ ณ พระเมรุท้องสนามหลวง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2433 3 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ